สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคน พบพ้อกันอีกครั้งครับ กับในช่องนาย Khon phonloka เกษตรกรไทยใจสู้นะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งโรงตั๊กแตนผมใหม่เนาะครับเนาะ ผมจะล้อมทำใหม่เนาะครับเนาะ ทำเป็นผ้ายางรอบข้างบนนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมจะทำใหม่หมดครับพี่น้อง ถ้าใส่สังกะสีเพิ่นจะตุยครับ หรือเพิ่นจะตายนะครับพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยเพิ่นจะชอบแสงแดดนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมทำมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง พอผมไปมุงสังกะสีนี่ เพิ่นจะเข้าไปบ่ถึงครับแดดครับพี่น้องเอ้ย ถ้าทำในลักษณะนี้ผมเพิ่งเพาะใหม่นะครับเนาะ อันนี้คือการเพาะใหม่ และก็ทำโรงเรือนให้เขาใหม่ ผมจะใส่ผ้ายางครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งครับ ผมจะใส่ผ้ายางให้ความร้อนครับพี่น้อง ทีนี้ผมจะขอพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ผมเพาะได้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับพี่น้อง เข้ามาในนะผมครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ผมจะทำในแบบนี้ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ผมจะเปิดเข้าไปให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ผมทำแบบนี้ ตั๊กแตนผมนี่จะอยู่ดีบ่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ ผมจะเอาหน้ากล้องเปิดครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งครับ เพราะว่าผมชอบแสงแดดเด้ครับพี่น้องเอ้ย ผมบ่ชอบที่อับเด้ครับพี่น้อง ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง ข้างล่างนี่ผมจะเป็นพื้นที่โปร่งนะครับเนาะ เป็นตาข่าย ทำเป็นตาข่ายนะครับพี่น้อง แสงแดดผมจะชอบขนาดได้ครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตายจักตัวเลยครับพี่น้องเอ้ย ที่ผมทำมาใหม่นี่ครับพี่น้อง ไม่ได้ตายสักตัวเลยครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ แตกบึ้นๆ ครับพี่น้อง เพิ่นเจริญอาหารที่ดีด้วยครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนึ่ง เพิ่นได้รับแสงแดด สอง เพิ่นได้อากาศที่ดีๆ ด้วยครับพี่น้อง ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องไปเบิ่งข้างล่างของผม ผมทำเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นบ่ครับพี่น้อง ข้างบนก็คือกันครับพี่น้อง เห็นบ่ดิ ผมจะให้แสง เพิ่นชอบแสงนะครับ ตั๊กแตนนะครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าผมเว้าได้ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะชอบแสง แสงมากๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างล่างนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ข้างล่างนี่ จะเป็นตาข่ายนะครับพี่น้อง มูลเพิ่นน่ะตกลงมาลุ่มเบิดได้ครับพี่น้องเอ้ย มูลข้างล่างนะครับพี่น้อง ใส่ห่างๆ จังซี่ครับพี่น้อง และก็แสงแดดเข้าไปถึงครับพี่น้อง ความชื้นก็บ่มีเด้อครับพี่น้องเอ้ย ความชื้นไม่มีก็คือเพิ่นจะออกดีแล้วเพิ่นก็สิบ่ตายเด้อครับพี่น้องเอ้ย ในลักษณะนี้นะครับ โรงของผมเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นชอบจังซี่เด้อครับพี่น้อง ผมถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกับแบบนี้แหละครับพี่น้อง เว้าสู่พ่อพี่น้องฟังนะครับเนาะ พี่น้องก็คงเห็นเนาะครับเนาะ ผมทำใหม่ตะกี้ผมใส่สังกะสี ใส่สังกะสีแล้วเพิ่นจะตายครับพี่น้อง เพราะว่าความชื้น แดดก็บ่ได้ทั่วถึงจังซี่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ผมจะทำสองคอกเบิ่ง อันนี้เป็นการสาธิตเนาะครับเนาะ สาธิตผมทำมากอะดีเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ ผมจะทำเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ทำแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ข้างหน้านี่คือผมกำลังเพาะใหม่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ตัวนี้ผมกำลังเพาะใหม่ เห็นบ่ครับ ผมทำสองกรง พี่น้องสังเกตบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ผมทำมานี่บ่ได้เปลืองนะครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผมก็เพาะใหม่คือกันนะครับเนาะ เพาะใหม่ เพราะว่าหยัง ผมอยากลองว่าการทำแบบนี้ตั๊กแตนเพิ่นจะสมบูรณ์บ่เนาะครับเนาะ กะได้รับผลผลิตที่ดีนะครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ตายนะครับพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนนะครับพี่น้องเอ้ย ออกมาได้ดีครับพี่น้องเอ้ย ออกลูกออกหยังกะบ่ลีบจักหน่วยครับพี่น้อง ออกมาดีขนาดครับ ดีใจครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นชอบแสงแดดนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งผ้ายางครับพี่น้อง บ่แม่นว่าผมจะเอาสังกะสีใส่ เพิ่นบ่ได้ชอบเลยครับสังกะสีนะครับพี่น้อง เพราะว่าแสงแดดไม่ทั่วถึง เพิ่นจะบ่ชอบครับพี่น้องเอ้ย ในลักษณะนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องของนาย Khon phonloka เกษตรกรให้ใจสู้นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากแนะนำพี่น้อง การเลี้ยงตั๊กแตนก็ต้องทำจังซี่เด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ โรงเรือนแบบนี้ครับพี่น้อง ทำสองคอกแล้ว ถ้ามันดีต่อไปผมก็สิทำต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ฝากช่องของนาย Khon phonloka ด้วยเด้อครับ